ขอเชิญทุกท่านทำความรู้จักการให้บริการด้านการประชุมวุฒิสภาอัจฉริยะ ด้วยนวัตกรรมที่มุ่งเน้นการยกระดับการให้บริการการประชุมให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ผ่าน ไลน์ Official Account ในชื่อ Khun Pro Smart Proceeding
ถ้าเป็นเพื่อนกับ Khun Pro ท่านจะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวด้านการประชุม โดยมีช่องทางการติดตามการประชุมแบบเรียลไทม์ กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการประชุม คลิปวิดีโอแนะนำท่านเกี่ยวกับการประชุม และนอกจากนี้เรามีองค์ความรู้ด้านการประชุมให้ท่านได้เลือกสรร และเราพร้อมจะตอบข้อสงสัยทุกประการเพียงท่านใช้ปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้น เมื่อสมาชิกได้แอดไลน์ Khun Pro สมาชิกจะพบกับข้อความต้อนรับ กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการประชุมวุฒิสภาอาทิ ระเบียบวุฒิสภาว่าด้วยการตั้งกระทู้ถามด้วยวาจา ระเบียบวุฒิสภาว่าด้วยการประชุมลับ ระเบียบวุฒิสภาว่าด้วยการเสนอญัตติ ระเบียบวุฒิสภาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการขอปรึกษาหารือ โดยท่านสามารถสัมผัสหัวข้อแต่ละหัวข้อเพื่อไปยังระเบียบดังกล่าวได้อย่างรวดเร็ว และยังมีคู่มือการประชุมวุฒิสภา และนอกจากนี้ยังมีคลิปวิดีโอแนะนำสมาชิกในการปฏิบัติหน้าที่ และสำนักการประชุมได้จัดทำเมนูที่สามารถเข้าถึงข้อมูลได้อย่างรวดเร็วทันที โดยให้สมาชิกสัมผัสบนปุ่มเมนูจำนวน หก เมนูไว้ดังนี้ หนึ่ง ระเบียบวาระการประชุมแบบเรียลไทม์ของการประชุมครั้งนั้น และสามารถดาวน์โหลดเอกสารการประชุมได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว สอง สรุปผลการประชุมวุฒิสภา จะแสดงทุกครั้งภายหลังเสร็จสิ้นการประชุมวุฒิสภาในวันนั้น สาม สรุปผลงานการประชุมวุฒิสภา ท่านสามารถเข้าดูสถิติการประชุมวุฒิสภา ผลการดำเนินงานด้านกฎหมาย ผลการดำเนินงานด้านการควบคุมบริหารราชการแผ่นดิน การให้ความเห็นชอบบุคคลดำรงตำแหน่ง ตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ และการพิจารณาเรื่องอื่นๆ และท่านสามารถดาวน์โหลดเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นำไปใช้ประโยชน์ได้และยังสามารถดูผลงานการประชุมร่วมกันของรัฐสภาได้อีกทางด้วย สี่ รวมระบบและแบบฟอร์ม สำหรับสมาชิกวุฒิสภา โดยจะแยกเป็นสองส่วนคือ ส่วนที่ หนึ่ง ระบบเสนอญัตติ ระบบยื่นกระทู้ถาม และระบบการเสนอคำแปรญัตติ ซึ่งสมาชิกจะต้องเข้ารหัสของตนเพื่อเข้าถึงระบบนี้ ส่วนที่ สอง แบบฟอร์มที่ใช้ในการประชุมวุฒิสภาเช่น การขออนุญาตนำเสนอข้อมูลเอกสาร หรือวัตถุใดๆ ต่อที่ประชุมวุฒิสภา แบบแจ้งความประสงค์ขอปรึกษาหารือต่อประธานวุฒิสภาของที่ประชุมก่อนเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุม และแบบร่างตั้งกระทู้ถาม ซึ่งสมาชิกสามารถดาวน์โหลดและนำส่งได้เลยภายในคุณโปรนี้ ห้า ชุมชนคนอยากเล่าของสำนักการประชุม ซึ่งเป็นองค์ความรู้เกี่ยวกับการประชุมวุฒิสภา อาทิ องค์ประชุมคืออะไร สมัยประชุมของรัฐสภา และเอกสิทธิ์ของสมาชิกเป็นต้น หก คิว แอนด์ เอ คำถามที่พบบ่อยจากการประชุมวุฒิสภา อาทิ หน้าที่และอำนาจของวุฒิสภา กำหนดวันสมัยประชุม การเสนอญัตติ การตั้งกรรมาธิการ การให้ความเห็นชอบบุคคลดำรงตำแหน่งตามรัฐธรรมนูญ การเปิดอภิปรายทั่วไปในวุฒิสภาตามมาตรา หนึ่งห้าสาม ของรัฐธรรมนูญ โดยจะมีรายละเอียดเมื่อท่านได้สัมผัสเข้าไป และคุณโปรยังมีการให้บริการเพิ่มขึ้นอีก สาม บริการคือ หนึ่ง การแจ้งเตือนลงมติในที่ประชุม สอง การส่งข้อมูลและการติดตามการประชุม สาม ส่งหนังสือนัดประชุมคณะกรรมาธิการนัดแรกที่วุฒิสภาตั้ง การแจ้งเตือนลงมติในที่ประชุมสภา เพื่อไม่ให้ท่านสมาชิกไม่พลาดการลงมติ เมื่อใกล้ถึงเวลาลงมติประมาณ สิบห้า นาที คุณโปรจะส่งข้อความแจ้งเตือนให้สมาชิกเข้าห้องประชุมเพื่อลงมติเกี่ยวกับเรื่องที่กำลังพิจารณา การส่งข้อมูลและการติดตามการประชุม ก่อนวันประชุมคุณโปรจะส่งข้อมูลการประชุมว่า ในวันนี้จะมีการพิจารณาเรื่องอะไรบ้าง และการให้มาลงชื่ออภิปรายหน้าบัลลังก์ และในวันประชุมคุณโปรจะส่งลิงก์แบบการติดตามการประชุมโดยประกอบด้วย ระเบียบวาระการประชุมแบบเรียลไทม์ รายชื่อปรึกษาหารือ ลิงก์ถ่ายทอดสดของโทรทัศน์ รัฐสภาและวิทยุรัฐสภาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับสมาชิกอีกทางด้วย ส่งหนังสือนัดประชุมคณะกรรมาธิการนัดแรกที่วุฒิสภาตั้ง เมื่อที่ประชุมวุฒิสภาได้ตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมาเพื่อมอบหมาย ให้พิจารณาเรื่องดังกล่าวแล้ว ทางคุณโปรจะส่งหนังสือนัดประชุมกรรมาธิการนัดแรกผ่านคุณโปรนี้ และให้สมาชิกตอบรับเข้าร่วมหรือไม่เข้าร่วมผ่านทางคุณโปรได้เลย เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับฝ่ายเลขานุการของคณะกรรมาธิการต่อไป นอกจากนี้เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ สมาชิกวุฒิสภา บุคคลในวงงานรัฐสภา และประชาชน สมาชิกสามารถพูดคุยกับ Khun Pro ได้ภายในไลน์นี้ได้ทุกวัน โดยมีแอดมินของสำนักการประชุมมาตอบคำถามทุกประเด็นที่สมาชิกมีข้อสงสัย และภายหลังจากการตอบคำถามแล้ว สำนักการประชุมจะขอให้ทำแบบประเมินความพึงพอใจในการให้บริการด้วย เพื่อนำมาพัฒนาและปรับปรุงการทำงานต่อไป การประชุมวุฒิสภายุคใหม่ไร้กระดาษ ขอบคุณที่นึกถึงและติดตาม Khun Pro นะครับ